สวัสดีครับ มาพบกันยามเย็นตะวันลาลับนะครับอีกวันหนึ่งแล้ววันนี้วันที่เท่าไหร่วันที่9แล้วใช่ไหมครับนะเผลอแป๊บเดียววันที่9ตุลาคม 2565 เราเหลือเวลาอีกเท่าไหร่เนี่ยที่จะสิ้นปีจะหมดปีอีกแล้วโอ้แม่เจ้า วันเวลาผ่านไปเอาคืนมาไม่ได้นะครับในชีวิตของเราเนี่ยอย่างที่บอกว่าสิ่งสำคัญของชีวิตคือ เวลา เวลาเป็นสิ่งสำคัญครับที่มันผ่านไปแล้วมันย้อนกลับมาไม่ได้เพราะฉะนั้นนะครับทุกคนมีเวลา24ชั่วโมงเท่ากันแต่ทำไม คนบางคนร่ำรวยบางคนยากจน ใช่ไหมมันก็เนาะมันก็มีหลายเหตุปัจจัยใช่ไหมบางคนเนี่ยลงทุนทำธุรกิจแล้วก็ รวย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  แต่บางคน ทำธุรกิจไม่ว่าจะลงทุนอะไรเนี่ยก็เจ๊งเจ๊งเจ๊ง มันเกิดจากอะไร นี่แหละคือสิ่งที่ เราไม่คิดไงเราไม่ได้คิดถึงว่าการมีของดีวัตถุมงคลเนี่ยมันช่วยเสริมช่วยเพิ่มพลัง แต่เราจะไปคิดถึงเรื่องของ ทำเลไม่ดีไม่มีเงินทุนหมุนเวียนการจัดการบริหารไม่ดีไม่รู้จักกลยุทธ์ทางการตลาดไม่รู้จัก 4P ใช่ไหม 4P กับ1อะไรนะ1 1H ใช่ไหมอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยก็ไม่รู้อะไร 4P ก็ price place promotion แล้วก็อะไรอีกนะProducts product ต้องมี product มี price มีราคาใช่ไหมมี place มีสถานที่แล้วก็มี promotion คือทั่วไปเนี่ย การดำเนินชีวิตของเราทุกคนเนี่ย มันประกอบด้วย ซื้อขายใช่ไหมชีวิตประจำวันของทุกคนนี่ต้องมีการซื้อมีการขายอยู่ตลอดเวลาครับถึงแม้ว่าคุณจะไม่ใช่นักขายหรือว่าไม่ใช่คนซื้อแบบอะไรนะแต่ว่าความจำเป็นในชีวิตมันเป็นกิจกรรมมันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตที่เราไม่สามารถจะหลีกเลี่ยงได้เลยนะอย่างหิว หิวเราก็ ซื้อของมากิน ใช่ไหมอย่าง เอ้ยไม่มีตังค์ ก็ต้องไปทำงานใช่ไหมทำงานก็คือการขายไงขายอะไรขายบริการขายความสามารถของตัวเองไปทำงานและได้เงินมานั่นแหละนั่นคือการขายความสามารถแล้วขายอย่างอื่นนะขายสินค้าขายของขายอะไรทุกสิ่งทุกอย่างใช่ไหมมันก็คือการขาย นามธรรมกับรูปธรรม รูปธรรม ที่จับต้องได้ก็พวกสินค้าต่างๆนะยาสีฟันยาสระผมสบู่นะแล้วอะไรอีกเครื่องใช้ไฟฟ้า รถบ้าน สารพัดคอนโดใช่ไหมอันนั้นมันเป็นรูปธรรมจับต้องได้แล้ว ไอ้ที่เป็นนามธรรมอ่ะไอ้นามธรรมที่เราขายก็คือขายความเชื่อ เชื่อมั่นศรัทธาถ้าเชื่อผม ไว้ใจผม ซื้อของจากผมเนี่ยรับประกันว่าคุณจะได้ของดีของมีคุณภาพอันนี้เลยคือเขาขายนามธรรม มันจับต้องไม่ได้แล้วขายอะไรอีก ขายความเชื่อ งวดนี้ งวดนี้จะต้องมี8นะ8มา8มาอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหขายความเชื่อคนที่เขาติดตามเล่นหวยก็โอ้ พอถูกขึ้นมาก็โอ้โหอาจารย์นี่เก่งใช่ไหม แล้ว ขายวัตถุมงคล วัตถุมงคล วัตถุมงคลถ้ามีพระนี้ไปแล้วจะทำให้ชีวิตเราเจริญรุ่งเรืองจะทำให้เป็นคนเหนือคนเป็นยอดมนุษย์ แล้วเสร็จพอชุดนี้หมดไปก็จะมีพระชุดใหม่มาถ้าได้ชุดนี้ไปเนี่ยชุดนี้จะร่ำรวย ใช่ไหมไปใช้ที่ไหนนี่จะมีหญิงตอมนะจะมีหนุ่มๆเพศตรงข้ามหลงไหลใช่ไหมโอ้โหไป มีอะไรนะ อุบัติเหตุไม่ได้กินอะไรเลือดไม่ได้อะไรแมงวันไม่ได้ตอนี่ก็ว่าไปพอสินค้าชุดนี้หมดไปก็มีชุดอื่นออกมานี่ครับคือหลักการตลาดหลักการตลาดก็มี 4P ใช่ไหม1 Product เรารู้จัก Product นี่ไงครับ นี่คือสมเด็จวัดระฆังของเจ้าพระคุณสมเด็จโต พรหมรังสี ท่านสร้างพระสมเด็จเอาไว้แล้วต่อมาใช่ไหมเป็นจักรพรรดิของพระเครื่อง นี่คือทักษะของเซลแมนขายพระและเซลแมนขายพระก็จะบอกว่านี่นะครับถ้าท่านจะศึกษาพระสมเด็จให้ดีท่านต้องดูซุ้มนะครับซุ้มมันต้องเนี่ยเห็นไหมตรงมุมตรงนี้นี่ประมาณตรงหัวไหล่เนี่ยนะครับเห็นไหมท่านจะเห็นความลาดเอียงของซุ้มนี่มันจะเอียงเห็นไหมมันจะไม่สมมาตรกับทางด้านซ้ายนี่นะครับ แล้วนี่นะครับท่านดูครับเกตนะครับเกตทะลุซุ้มเนี่ยคือเอกลักษณ์สำคัญของ พระชุดพิเศษที่ ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จโตท่านได้ให้ ช่างหลวง ทำการแกะขึ้นมาแล้วมีการผสมน้ำมันตังอิ้วนี่เห็นไหมองค์นี้เนี่ยแก่น้ำมันนะครับท่านดูเห็นไหมครับสีเขาจะออกเป็นสีเหลืองทองอมตะ โอ้โห มวลสารก็สุดยอดนะครับเป็นมวลสาร108มงคลนะดินศักดิ์สิทธิ์จากทั่วประเทศมีตะไคร่ใบเสมาจากทั่วประเทศที่เจ้าพระคุณสมเด็จโตท่านไปธุดงค์มาแล้วท่านก็ได้เก็บรวบรวม โอ้โห โอ้โห เห็นไหมนี่คือเทคนิค นี่คือเทคนิคการโปรโมชั่นเพื่อจะนำเสนอ แล้วทีนี้ คุณค่า ความต้องการราคาที่จะตามมาสมเด็จวัดระฆัง แท้ มีน้อยหายาก ราคาแพง อยู่กับพวกท่านเนี่ย เก๊ ใช่ไหมเพราะคนกระจอกกระจอกจนจนอย่างพวกท่านเนี่ยไม่มีทางมีพระสมเด็จแท้เพราะพระสมเด็จเนี่ยมันต้องเป็นพระที่อยู่กับคนรวยคนที่มีบุญมีวาสนา พระแท้ๆไม่อยู่กับคนจนคนกระจอกชาวบ้านชาวไร่ไม่มี เพราะว่าท่านเจ้าพระคุณสมเด็จโตเนี่ยเวลาท่านพายเรือไปนะมีคนมาทำบุญนะตักบาตรให้ท่านนะท่านก็ให้พระไปองค์หนึ่งแล้วก็บอกว่าเก็บไว้ให้ดีๆนะต่อไปจะแพง เฮ้ย ไอ้นิทานแบบนี้เนี่ยฟังมากี่ครั้งกี่ครั้งนี่ก็ไม่เบื่อเลยเนาะ เพราะว่าอะไร มันฟังแล้วมันรู้สึกโอ้โหมันเป็นสิ่งที่ แม่งคนกระจอกอย่างเรานี่เนาะแม่ง จนอย่างเราเนี่ย ไม่มีทางที่จะได้เลยเพราะพระเนี่ย หลวงปู่ท่านบอกว่าต้องให้คนที่คอยทำบุญนะตักบาตรกับท่านนะสมเด็จโตท่านเลยให้ แล้วโคตรเง่าของเราเนี่ย เป็นอะไรมาจากไหนก็ไม่รู้เคยไปทำบุญให้ท่านหรือเปล่าก็ไม่รู้เอางี้ก็แล้วกัน เซียนมี แบบนี้ใช่ไหมเนี่ยระฆังมันเอียงๆแบบนี้ใช่ไหมโอ้โหไปเดินตามตลาดนัดเจอ300ใส่ตลับเรียบร้อย โอ้โห เจ้าสัวเขามีทรงเนี้ยเนี่ย ทรงอะไรเนี่ยทรงครูเอื้อพิมพ์ทรงครูเอื้อเนี่ยโอ้โห300จัดจัดแล้วก็แขวนคอ อ๋อนี่ มันเป็นความสุขไง ใช่ไหม คือมึงจะบอกของกูเก๊ก็แล้วแต่มึงแต่กูมีความสุขกูได้แขวนสมเด็จที่ เจ้าสัวโอ้โหเตชะไพบูลย์เจ้าสัวล่ำซำเจ้าสัวเจียววลานนท์อุ้ยโอ้โหตระกูลดังๆนะเขามีกันทั้งนั้นเลยใช่ไหมองค์ละ40-50 ล้านวันนี้เนี่ยไปดูใน YouTube องค์ละ 5,000 ล้านโอ้แม่เจ้า พระสมเด็จ 5,000 ล้าน โอ้โหเฮ้ย เห็นไหมคือราคาเนี่ยอย่างที่บอก รู้เท่าทันว่าการจะขายสินค้าเนี่ยนะพระแท้ต้องขายได้แต่จะบอกว่าพระเก๊เนี่ย นี่เลเส้นอย่างเงี้ยเนี่ย พลาสติกเนี่ย เห็นไหมเนี่ยพลาสติกเนี่ย นี่ก็ขายได้ใช่ไหม แล้วแต่ราคาเนี่ยจะบอกว่าองค์นี้เนี่ยขอสัก5 ล้านได้ไหม นี่โอ้โหองค์ครูจุกรู ขอ5 ล้านเนี่ยโอ้ท่านดูสิครับ เนี่ยสมเด็จ องค์นี้เนี่ยเนื้อตุบตับตุบตับตุบตับเนี่ยโอ้โหเห็นไหม สวยเห็นไหมทรงลึกชัดแน่เนี่ยถึงทันสมเด็จโตแน่ มันไม่มีอะไรพิสูจน์ว่า เนี่ยมันทันมันอะไรเพียงแต่ว่าเราเชื่อไงเราเชื่อคนขายคนเซลแมนเนี่ยเซลแมนที่จะขายของเนี่ยเขาก็จะพูดจะคุย แต่ไม่เป็นไรเรามีความสบายใจเราได้เสียเงินซื้อแล้วเรามีความสุขใช่ไหมมันก็จบเนี่ยใช่ไหมนะแล้วผมชอบนะ ไอ้คำที่ว่าพระแท้ต้องขายได้เนี่ยไม่รู้ว่า คนขายพระคนไหนเป็นคนเริ่มต้นนะผมว่ามันเป็น keyword เป็นคำที่แบบว่าโอ้ พอได้ยินว่าพระแท้ต้องขายได้เนี่ยมัน ติดหูเลยอ่ะ ใช่ไหมเนี่ยมัน create น่ะเป็นเรื่องที่นัก copywriter เนี่ยนักเขียนคำโฆษณาเนี่ยเขาช่างคิดนะใช่ไหมคิดมาโอ้คำนี้พอมันพูดมาปุ๊บมันติดหูมันเลยทำให้คนทั่วไปเนี่ยเสาะแสวงหาอยากจะได้อยากจะมีใช่ไหมครับมีเพื่ออะไรมีพระแท้แล้วขายได้แล้วคุณจะรวยใช่ไหมครับพระแท้ประกอบด้วยอะไรพระแท้ต้องมีใบ cer โอ้โหต้องผ่านการประกวดต้องได้โบต้องมีใบ cer ต้องมีการรับรองจากสมาคม โอ้แล้วทุกวันนี้เนี่ย ทุกวันนี้ที่เราเจอคือพระเก๊ที่มีใบ cer พระเก๊ได้รางวัลชนะการประกวดน่ะ ในขณะที่พระแท้ ถูก ตีว่าเป็นพระเก๊ นะถูกยัดเยียดว่าเป็นพระที่ไม่นิยมไม่เล่นหา ที่ผมพูดเนี่ย เพื่อนๆเข้าใจไหมว่า เรื่องของการขายเนี่ยนะ คนขายของเนี่ยเขาจะไม่สนใจหรอกว่าสินค้าที่เขาขายนั้นน่ะ มันจะมีคุณภาพดีแค่ไหนมันจะเป็นของพรีเมียมของดีอะไรหรือเปล่ายังไงแต่เขาสนใจที่ว่าเขาจะขายให้มันได้ ใช่ไหมเหมือนโฆษณาตอนนี้ลดแลกแจกแถมลดแลกแจกแถมของที่เคยขาย299มาเนี่ยชั่วโมงทอง เอาไปเลย99บาท อย่างเงี้ยโอ้โหนะคุณคิดดูนะ1คน100บาท พระ เนี่ย1องค์พระ1องค์ ต้นทุนผลิตปุ๊บมานะอยู่ที่10บาท10บาทใช่ไหมครับพอไปเข้าตลาดขายส่งใช่ไหม ขายส่งเนี่ยอยู่ที่10บาทแล้วก็เขารับไปขายก็30บ้าง50บ้าง จากนั้นก็คือว่า กลไกการตลาดมันเกิดขึ้นแล้วใช่ไหม คือเรานึกถึงสภาพนะ สภาพของสินค้าเนี่ยเหมือนผักเหมือนปลาอะไรเนี่ยอะจาก คนพ่อค้าคนไอ้ผู้ผลิตเนี่ยก็คือว่า เอาอะไรเอาชาวไร่ชาวนาเนี่ยจับเอาเข้ามาแล้วก็มาขายต่อ ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเขาเอาไปขายพอมันต้องมีค่าขนส่งใช่ไหมค่าโสหุ้ยอะไรเนี่ยค่าการตลาดอะไรเข้าไปจากราคาที่เคยซื้อ5บาท10บาทปุ๊บมันก็ต้องขยับไปเป็น15บาทหรือ20บาทใช่ไหมก็เหมือนก๋วยเตี๋ยวเหมือนกันก๋วยเตี๋ยวเนี่ยนะต้นทุนในต่อชามเนี่ยมันอาจจะอยู่ที่ประมาณ30บาทณวันนี้ใช่ไหมครับแต่มันมีค่าอะไรค่าบริการใช่ไหม มีอะไร ค่าใช้จ่ายแฝงเช่นค่าแฟบค่าน้ำค่าเช่าอะไรนี้อยู่ด้วยเพราะฉะนั้นเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยเขาตั้งราคา45บาทก็คือว่าต่อชามเนี่ยเขาอาจจะมีกำไร 50% หรือว่าอาจจะมากกว่านั้นก็แล้วแต่นี่แหละคือเทคนิคของการค้าการขาย แต่ทีนี้พอมาเป็นพระเครื่องหลังจากที่เราไปเจอใช่ไหมเพราะว่าเราเป็น end user ใช่ไหมเป็นลูกค้าคนสุดท้ายมั้งถ้าเราไม่ได้ขายต่อนะ ถ้าเป็นพวกพ่อค้าเนี่ยที่ไปรับมาต่อเนี่ยราคาก็จะอีกราคาหนึ่งอย่างที่โอ้พระเหมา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  เหมาเหมาก็เหมามานะก็ร้อยละเท่าไหร่ก็ว่าไปใช่ไหมแต่พอมาปุ๊บมาอยู่ในตลาดนัดก็ แยกกันแทนที่ว่าจะมาเป็นถุงใช่ไหม ถุงหนึ่งเนี่ยตีเหมาไปเลย1,000 องค์เนี่ยเอาไป500อย่างเงี้ยก็ตกองค์ละเท่าไหร่แล้วทีนี้ พอเอามาแยกขายก็อ้าวตั้งประมูลตั้งในเพจเนี่ย องค์ละ50บาท สั่ง500ส่งฟรีอย่างเงี้ย ใช่ไหมก็ถ่ายรูปแล้วคนเราก็โอ้ไปวัดดวงมาใช่ไหม เนี่ยแล้วบางทีเนี่ยถ้าฟอร์มมันดีหน่อยเกรดของพระเก๊ที่ทำมานี่มันดีหน่อยนะมันสภาพผ่านการหมักอะไรแล้วมันดูเก่ามันดูครึดีนะดูขลังนะก็ปรับไปองค์ละ300 500อย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วเจอเซลล์เจอคนขายพระเก่งๆหน่อยใช่ไหมครับก็มานี่นะครับนี่ท่านครับนี่หลวงปู่หินเนี่ยวัดระฆังแน่อย่างนี้เป็นไงล่ะครับ นี่นะเนื้อหาพระแท้ดูง่ายสบายตานี่คือคนที่เขาดูเป็นเขาก็จะเห็นเขาก็จะรู้ว่าอ๋อใช่ใช่ เนี่ยสูตรเนื้อวัดระฆังเขาเป็นอย่างนี้ใช่ไหมสูตรเนื้อวัดระฆังเป็นอย่างนี้อ๋อลักษณะของ เนี่ยเห็นไหมหลวงปู่หินอย่างเงี้ย โอ้ เนี่ย ขาย500คนที่เขาดูเป็น สู้ใช่ไหม แต่ถ้าคนที่เขาเอามาขายเนี่ยดูไม่เป็นใช่ไหมก็50 บาท50 บาทก็เท่ากับว่าโอ้โหอันเนี้ยหวานหมูส้มหล่นได้ของดี ถ้าเก็บไว้เองเอามาชื่นชมสักพักหนึ่งมีความสุขว่ะซื้อมา300ซื้อมา50 บาทซื้อมา500แต่คุณค่าของเขาถ้า คนที่เขารู้นะเขาก็ไปอ่านไปศึกษาว่าโอ้สมัย พระเครื่องในหนังสือพระเมื่อประมาณ20 ปีก่อนดัชนีพระเซียนพระหรืออะไรพระคเนพรอะไรเนี่ย เฮ้ยราคาเนี่ยองค์นี้อยู่ที่ประมาณ1,000 กว่าบาท แล้วนี่ผ่านมา 20-30 ปีแล้ว สภาพยังดีอย่างเงี้ย คือจริงๆแล้ว พระผงพระอะไรเนี่ยพระของเกจิคณาจารย์รุ่นก่อนเนี่ยเขาไม่ได้สร้างน้อยเขาสร้างเยอะ แต่สภาพที่หลงเหลือมาในปัจจุบันเนี่ยสภาพที่สมบูรณ์สวยสภาพไม่ใช้สภาพผิวอะไรเดิมๆหิ้งเนี่ย มันเหลือน้อยไงครับพอมันเหลือน้อยเนี่ยมันก็จะมาดูที่ความสวยงามใช่ไหมคุณเห็นไหมว่าพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ยที่เป็นเศษชิ้นหักๆเนี่ยโอ้โหชิ้นละ 20,000 30,000 บางทีเนี่ยโอ้โหหัก8ชิ้น ขายชิ้นละแสน ใช่ไหมก็นี่ไงนี่คือความเชื่อใช่ไหมความเชื่อมั่นศรัทธาคุณเชื่ออะไรคุณเชื่อในพระหรือว่าคุณเชื่อในคนขาย คุณเชื่อคนขายใช่ไหมคุณเชื่อว่าคนขายก็บอกว่า รับประกันสากล แท้คืนเต็มไม่มีหัก แต่ถ้าเกินระยะเวลานะเกินระยะเวลาอ้าวคุณไปเช่าจากเขาเนี่ยตีเลขกลมๆเลยนะ องค์ละล้าน แต่คุณเช่าเขาไปเนี่ย เช่าอยู่กับคุณไป3 เดือน6 เดือนเนี่ย แล้วคุณคิดว่า1 ล้านบาทที่คุณเสียไปอ่ะคุณไม่ แขวนแล้วไม่สบายใจแขวนแล้วฝันไม่ดีฝันว่าเก๊ ก็เอาไปคืนเอาไปเปลี่ยน แล้ว ถามว่าเก๊ไหมคุณก็ตอบไม่ได้คุณบอกว่าก็ไปให้เซียนคนนู้นเขาดูเขาบอกว่าไม่ดีก็จะเอามาเปลี่ยนอ้าวเห็นไหมมันก็เป็นการเอาขี้ไปโยนให้คนหนึ่งก็เหมือนกับที่หลายๆท่านเนี่ยส่งพระมาถามแท้ไหมครับแท้ไหมแท้ไหมคือ อันตัวข้าพเจ้านี้เนี่ยนะไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับท่านแล้วเพราะฉะนั้นคือข้าพเจ้าก็อยากจะให้ท่านน่ะได้ศึกษาดูให้เข้าใจเองก่อนที่จะเสียเงินซื้อนะใช่ไหมเพราะไม่เช่นนั้นแล้วก็จะเป็นการเอาขี้มาให้ข้าพเจ้าทำให้ข้าพเจ้าเนี่ยไปทะเลาะกับคนนู้นคนนี้ใช่ไหมครับ ดูไม่เป็นอย่าไปซื้อนะครับคนที่ดูเป็นเล่นหาได้อย่างเนี้ย ดูเป็นดูว่ามันแท้ ดูยังไงว่ามันแท้ก็มันแท้ที่องค์พระนี่แหละใช่ไหมคุณดูกระบวนการผลิตอย่างเนี้ย คุณดูเนื้อเขาอย่างเนี้ยเนี่ยโอ้โหนี่มันสูตรของที่ไหนอ่ะใช่ไหม คนดูเป็นเขาก็โอเคแต่ดูไม่เป็นอย่างหลายๆคนเนี่ยส่งมาเนี่ยนะ เป็นพระที่มีรูปทรงสี่เหลี่ยมเหมือนพระวัดระฆังเหมือนพระวัดระฆัง แต่ผมดูแล้วนะ มันมีคราบกุ ด้านหลังมันมีตายางประทับ ผมคิดว่ามันเป็นพระ วัดเงินคลองเตย เห็นไหม คือ วันนี้ เรามี Google เราพิมพ์ใน Google เลยว่า พระสมเด็จ ประทับตายาง คุณก็จะเห็นมันขึ้นมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บแต่มันไม่มีพิมพ์ทรงของคุณอ่ะ มันไม่เหมือนกับของคุณอ่ะแต่คุณดูได้ไหมว่าเอ้ยลักษณะตาประทับตายางเนี่ยเฮ้ยมันเหมือนกันไหม แล้วดูความเก่าความเก่าดูยังไงดูจากกระบวนการผลิตไงใช่ไหม เมื่อวานนี้ให้ดูเลยใช่ไหมว่าพระตั้งแต่ปี 2520 ลงมาเนี่ยกระบวนการผลิตที่ใช้เครื่องไม้เครื่องมือที่ทันสมัยบล็อกแม่พิมพ์ที่เขาแกะโดยใช้โลหะเนี่ยใช่ไหม มันจะมีความตื้นมันไม่คลาสสิกอ่ะมันไม่คลาสสิกเลยมันมีความมนเรียบมันเหมือนกับพระที่ถอดมาใช่ไหมแต่ถ้าเป็นพระยุคเก่ายุคก่อน 2500 เนี่ยกระบวนการผลิตการแกะแม่พิมพ์เนี่ย มันก็จะมีทริคมีอะไรให้เราดูคือทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอย่างที่ผมเรียนให้ทราบว่า ศึกษาแล้วก็สะสมใช่ไหมเรียนรู้ดูให้มัน เรารู้แล้วอะว่าสูตรเนื้อเขาเป็นอย่างนี้ใช่ไหม เราก็สบายใจละเวลาเช่าหา คุณเช่าเถอะ ยอมเสียเงินเพราะว่ามันเป็นอะไร มันเป็นอุปกรณ์ในการศึกษาถ้าคุณได้ของแท้ไปเนี่ยอย่างผมโอ้โหผม จะบอกว่าอะไรหลังตราแผ่นดินเนี่ย3 เดือนมาแล้วเนี่ยที่ผมบอกให้หาให้ เอาไว้เป็นตัวอย่างเนี่ยก็ยังไม่ยอมหาไม่ยอมเนี่ยแล้วก็เอาพระอะไรก็ไม่รู้มาถามว่าแท้ไหมแท้ไหมเอามันคือถ้าคุณไม่มีสารตั้งต้นเนี่ยคุณจะไม่มีทางเริ่มต้นได้เพราะคุณยังคิดถึงว่าพระมันจะต้องมีราคาแพงๆขายได้ขายได้พระแท้ต้องขายได้ โอ้ยพระเก๊นี่ขายกันเต็ม เว็บไซต์เต็มทุกที่เลยใช่ไหมแล้ว บอกตามตรงเลยว่า พระแท้เนี่ยค่อนข้างจะขายยาก ใช่ไหมเพราะว่าอะไรเพราะว่าพระแท้มันราคามันแพงจริงๆมันแพงมันหายากจำนวนมันมีน้อยยิ่งสภาพสวยๆเนี่ย ไม่ต้องพูดถึงเลยใช่ไหมครับเหมือนผมสะสมเหรียญน่ะใช่ไหมเหรียญที่ผมอยากได้เนี่ย ไอเหรียญตัวติดที่หายากเนี่ยโอ้โหถ้าเจอเนี่ยสภาพอะไรก็ไม่สนใจละขอเอาไว้ก่อนใช่ไหมเก็บมาเข้าเซตให้มันได้ก่อน แล้วพอเวลานั้นเราค่อยหา ถ้าเจอเหรียญที่มันดีกว่าสวยกว่าใช่ไหมเราก็ซื้อเข้ามาใหม่แล้วก็ถ่ายของเก่าออกไป ก็อย่างที่ผมเรียนให้ทราบว่า คุณมีพระแท้เนี่ยนะคุณเอามาส่องดูจนแบบโอ้โหบรรลุเลยนะเจอปุ๊บมองตาเปล่าแบบเหลือบตามองปุ๊บเห็นแสงวิบวิบขึ้นมาเนี่ยแท้ เพราะว่าสูตรเนื้อมันได้ใช่ไหม ใช่ไหมคุณก็เช่ามาเลยคุณไปเขี่ยตามกองเนี่ย50 100เนี่ย กับองค์ที่คุณอาจจะเสียแพงหน่อยองค์แรกที่คุณเอาไว้ศึกษาใช่ไหมองค์แรกก็ให้ศึกษาเนี่ยดูเนื้อมันแท้เนี่ยอาจจะ 3,000 5,000 แต่เพราะความที่เขาเป็นพระแท้และพระเก่า คุณค่าเขามีอยู่ในตัวพอคุณดูเป็นแล้วคุณก็ แบ่งออกไปสิใช่ไหมเพราะเอาเงินที่แบ่งออกไปเนี่ยหมุนไงหมุนไปเช่าองค์อื่นองค์อื่นเข้ามาอีก แล้วมันจะสนุกมีความสุขได้ทั้งเงินได้ทั้งเพื่อน ใช่ไหม แต่ ที่ทุกวันนี้เนี่ยเรา ไม่ไปจุดไหนเลยยังแบบคล้ายๆกับว่ายังไม่ค้นพบความจริงอ่ะยังไม่สามารถสร้างมาตรฐานได้ก็เพราะว่าพวกเราเนี่ยนะ งกไง ตอนที่สมเด็จหลังตาแผ่นดินองค์ละ500องค์ละ1,000เนี่ยใช่ไหมก็ไม่เล่นไม่หากัน พอขยับไป 3,000 ก็ยังเฉยๆ พอไป 5,000 ก็เริ่มนั่นละ พอให้พระแท้ไปก็บอกว่าเก๋ <laughs> ใช่ไหมเพราะอะไรเพราะว่าไม่ได้ศึกษาจนถึงวันนี้ไอ้คนที่เคยเอาไปขายองค์ละ300เป็นไงล่ะ ใช่ไหม แล้ว จาก300ใช่ไหมตอนนั้นล่ะพระไม่เล่นกันอ่ะเมื่อไม่กี่เดือน 4-5 เดือนมาเนี่ยพระไม่เล่นกันตอนเนี้ยเขาเริ่มเล่นกันแล้ว แล้วสมเด็จหลังตาแผ่นดินเนี่ยมันหายากขึ้นไงก็เลยต้องมาเล่น95
กดไลค์ใช่กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ